สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมวินิตนะครับ วินิตหรือว่าทิวทรัคพาร์ทนะครับ วันนี้อยู่ในร้านทรัคพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ วันนี้จะพามาดูไฟท้ายคู่หนึ่งครับ สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ สามพัน กว่าบาท เป็นไฟท้ายทรงเรโทรนะครับ ซึ่งผมได้แกะดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ ผมว่าคุณภาพงานเหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยนะ จากที่ผมดูๆเนี่ย ไฟท้ายเรโทรเป็นไฟท้ายสองห้องนะครับตัวนี้ อ่า เป็นทรงกลม ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ นี่นะครับ ผมว่าเนื้องานมันยังไม่ละเอียดนะครับ ซึ่งผมดูแล้วผมรู้สึก เอ่อ รู้สึกว่ามัน มันไม่คุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปนะครับ ตัวนี้ เป็น เป็นของญี่ปุ่นก็จริงนะครับ อาจจะเป็นของจากโรงงานจีนที่นำไปขายที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น เป็นของทั่วไปนะครับ ไม่ได้มียี่ห้ออะไรนะครับ ผมให้ดูข้างหลังนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กชุบนะครับ ไอ้แป้น แป้นตัว L นะครับ แป้นกรอบไฟ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ได้ขายไฟท้าย เอ่อ ที่ผลิตจากโรงงานจีนอยู่นะครับ ซึ่งผมว่ามันใกล้เคียงกันเลยนะครับ นี่ สายไฟนะครับ จะเป็นสีดำ สีดำสองอันนี้น่าจะเป็นสายดินนะครับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยน่าจะเป็นไฟเลี้ยว สอง สองสีนี้สีแดงกับสีเขียวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าสีไหนคือไฟเบรก แล้วก็สีไหนคือไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็มีโคมด้านหลังนะครับ ข้างละสองดวงนะครับ ตัวนี้เป็นข้างละสองห้องครับ นี่ อันนี้เป็นแป้น แป้นที่ยึดกับ เอ่อ ตัวรถนะครับ งานชุบก็ ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ ชุบเหมือน เหมือนจะยังไม่ดีเต็มที่เท่าไหร่นะที่ผมดูนะงานมันยังไม่ค่อยเนียน ส่วนไอ้โคมข้างหน้าเนี่ยครับ เป็น ที่เป็นฝาปิดข้างหน้าเนี่ยผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เป็น เอ่อ อะคริลิกหรือว่าพลาสติกนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ดูกล่องแล้วก็เหมือนโรงงานจีนมากเลยนะครับ จากที่ผมเคยสัมผัสมา นี่นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็หลอดไฟเบรกข้างในนะครับ สีแดงนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสสินค้าตัวนี้ก็โอเคนะครับ อ่า ตัวนี้ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยสมกับราคามันเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อ่า แอบเซ็งนิดนึงเลยเมื่อเช้านี้ โอ้โห นี่ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ คู่นี้ก็ขายนะครับ คู่นี้ขายครับ ก็ถ้า ก็ถ้าใครรับได้นะครับ หรือว่าจะรับไปดูแล หรือว่าไปใส่อะไรเงี้ยครับ รับไปใส่อย่างเงี้ยก็โอเค ไม่มีปัญหานะครับ อ่า ไฟท้ายใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวผมมันจะมารีวิวตอนไฟติดให้อีกทีนึงนะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับ มีตำหนิน่าจะคู่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะตำหนิกัน อืม ที่มีตำหนิคือข้างนี้นะครับ อ๋อ ไหน อ้าว ไม่ใช่ข้างนี้นี่ เอาไหนข้างไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ข้างนี้นะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับ จุดเดียวนะครับ เป็นเฉพาะแป้น อ่า มีตำหนิตอนขนส่งนะครับ ตรงนี้นิดเดียวเองครับ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สำหรับไฟท้ายคู่นี้ ราคาขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ สามพันแปดร้อย บาท ใครดูสภาพแล้วโอเครับได้ คุณไม่มีปัญหา คุณก็คุยกับผมได้ครับ ไฟท้ายคู่นี้นะครับ นี่ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ